สนับสนุนโดยน้ำมังคุดสกัดเข้มข้น ผสมสมุนไพร ตราซานทิปโก สุขภาพดีวิถีไทยวิถีพุทธ
สวัสดีค่ะ มาติดตามทันข่าวทันธรรมกับดิฉันณพวรรณ เกษมสุขค่ะ สภาสงเคราะห์แห่งประเทศไทยประจำจังหวัดพะเยา จัดเลี้ยงอาหารพระราชทานแก่ผู้ต้องขังถวายในหลวง ที่เรือนจำจังหวัดพะเยา นายชูชาติกีฬาแปงผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา และนางวราพรกีฬาแปง นายกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยา เป็นประธานเลี้ยงอาหารกลางวันพระราชทาน ให้แก่ผู้ต้องขังในเรือนจำจังหวัดพะเยา ตามโครงการน้ำพระทัยพระราชทาน พร้อมทั้งแจกผ้าห่มแก่ผู้ต้องขัง เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้ต้องขัง ที่จะประพฤติตนเป็นพลเมืองดี ภายใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยา หัวหน้าส่วนราชการร่วมในพิธี ปัจจุบันเรือนจำจังหวัดพะเยามีผู้ต้องขังทั้งหมดจำนวน หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสี่ คน เป็นชาย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด คน และหญิง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คน ค่ะสำหรับข่าวนี้นะคะ สามเณรเอกชัยเมรีจะมีข้อคิดดีๆอย่างไรไปรับฟังจากสามเณรกล่าวนมัสการค่ะ
เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน การให้นับว่าเป็นมิตรภาพที่ดีและเป็นการสร้างสรรค์ สังคมและก็คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เพราะว่าการให้เป็นการเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างความสุขที่เกิดจากใจของบุคคล ไม่ว่าผู้ให้และผู้รับย่อมมีความสุขเสมอ และการให้เป็นสิ่งที่สังคมโลกมนุษย์และสังคมเทวดา สังคมสัตว์ทั้งหลาย ที่เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏนี้ สรรเสริญและเป็นสิ่งที่เหล่าสัตว์เหล่านี้เจริญและต้องการให้มีในสังคมเจริญธรรม
ค่ะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณข้อคิดดีๆจากสามเณรเอกชัยเมรีนะคะ และทันข่าวทันธรรมของเราได้หมดเวลาลงแล้วกลับมาติดตามทันข่าวทันธรรมได้ใหม่ในช่วงหน้าค่ะ สนใจติดต่อโฆษณากับทาง WBTV ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สี่